สวัสดีค่ะเราอัปเดตงานพร้อมส่งนะคะ นี่นะคะ เป็นไม้สักรางประดู่ทั้งหมดเลยนะคะ อันนี้เป็นรางไม้ อะไรนะที่เราบอกไป เซฟข้างเหลือ1 2 3 4 5ตัวนะคะ ที่เหลือเป็นเซฟนกนะคะ ไม้สักรางประดู่รางไม้สวยๆเลยนะคะ มีเยอะนะคะ หลายตัว แล้วก็ขึ้นมาอีก จะเป็นเซฟข้างทั้งหมดเลยนะคะ เซฟข้างจะราคาอยู่ที่ 3,200 บาทรวมส่งนะคะ เซฟนกอยู่ที่ 3,000 รวมส่งนะคะ ไม้สักรางประดู่นะคะ ปรับราคาลงมาจาก 3,300 นะคะ คือเราจะขายราคานี้อยู่นะคะ ช่วงนี้ เศรษฐกิจไม่ค่อยดีก็ ช่วยๆกันนะคะ น้ำเริ่มมีแล้วเพราะฝนมาทุกวันเลย ทักมาสอบถามได้นะคะ ถ้าซื้อส่งก็บอกลดได้นะคะ เบอร์โทร 095-938-9402 ย้ำนะคะ 095-938-9402 มีกำคอมีร่องนิ้ว2ตัวนะคะ ไม้สักหลังประดู่นี่ตัวหนึ่ง แล้วก็เป็นมือสอดยิงได้ซ้ายขวา ยิงขวาเหลืออยู่ตัวหนึ่งนี่มั้ง2ตัวค่ะ เซฟข้างตัวหนึ่งแล้วก็เซฟนกตัวหนึ่ง แล้วก็เป็นยิงได้ซ้ายขวาเลยนะคะ นี่เอามี3ตัวใส่ไกล หลอกไกลมาก็ใส่ไกลเขาก็ส่งได้เลย แต่มันก็ส่งได้เลยอะค่ะ ทักมาเราก็ส่งได้เลยนะคะ โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ